สวัสดีค่ะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่กำลังมองหาสูตรอยู่ใช่ไหมนะคะอยากจะเปิดร้านกาแฟแต่ยังไม่รู้สูตรอะไรเลยไม่รู้เริ่มต้นยังไงใส่ยังไงนะคะไม่ได้เรียนมาด้วยนะคะหรือจะเป็นเพื่อนๆที่มีร้านกาแฟของตัวเองอยู่แล้วล่ะแต่อยากหาสูตรเข้ามาเพิ่มเติมอยากหาสูตรเข้ามาพัฒนาให้กับร้านตัวเองนะคะลองเข้ามาดูได้เลยค่ะช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะซึ่งมาดามเปิ้ลเนี่ยแบ่งปันไปหลายๆคลิปหลายๆสูตรแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรเช่นเดียวกันนะคะที่มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานานแล้วยังไม่ได้ทำให้เลยขออภัยจริงๆนะคะกำลังทยอยทำให้อยู่นะเมนูนี้เป็นเมนูนมสดสูตรใส่แก้ว22ออนซ์นะคะมาเริ่มเลยนะคะ อยู่ใกล้ร้านมอไซค์นะคะมันจะมีเสียงมอไซค์แทรกเข้ามานิดนึงเนาะ ให้เพื่อนๆนะคะใส่นมสดใช้เมจินะคะใช้นมสดเมจินะ ใส่นมสดเมจิลงไปที่100 ml ค่ะ สำหรับมือใหม่หรือสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ แก้วของมาดามเปิ้ลใช้ขนาดแก้ว250 ml นะคะตอนนี้ให้เพื่อนๆใส่นมสดเมจิลงไปที่100 ml พอใส่นมสดเมจิลงไป100 ml แล้วก็ตามด้วยนมข้นที่30 ml ค่ะ มา นมข้น30 ml ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดลงไปที่30 ml เช่นเดียวกันค่ะ30 ml คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยเห็นไหมไม่มีอะไรยากเลยสำหรับสูตรนมสดนะคะก็เป็นที่ถูกใจของไม่ว่าจะเป็นเด็กๆนะคะหรือหนุ่มๆสาวๆนะคะเขาก็ชอบกินเหมือนกัน อันนี้เป็นสูตรของแก้ว22ออนซ์จะมีเพื่อนๆบางคนที่ ไม่ได้เปิดร้านขายแต่ว่าเข้ามาดูสูตรเพื่อที่จะเอาไปทำกินเองที่บ้านนะคะอันนี้มาดามเปิ้ลแนะนำนิดนึงว่าที่เพื่อนๆเข้ามาดูแต่ละสูตรให้สังเกตดูด้วยว่าสูตรนั้นเขาใส่แก้วขนาดเท่าไหร่นะคะอย่างสูตรนี้ใส่แก้ว22ออนซ์นะคะถ้าเพื่อนๆไปเอาสูตรใส่ถุงนะคะอย่างเช่นไปดูสูตรใส่ถุงกระดาษของมาดามเปิ้ลแล้วเพื่อนๆบอกฉันเอามาทำบ้างดีกว่าแล้วเพื่อนๆเอาสูตรถุงกระดาษมาใส่แก้ว22ออนซ์ไม่ได้นะคะมันจะหวานเลยนะคะลองดูว่าสูตรใส่ถุงกระดาษมันน้ำแข็งมันเยอะกว่านี้ใช่ไหมอันนี้สูตรแก้ว22ออนซ์น้ำแข็งมันแค่นี้นะคะสัดส่วนคนละอย่างกันนะคะต้องดูด้วยว่าเวลาที่เราจะชงกินน่ะเราใช้แก้วขนาดเท่าไหร่นะคะก็ทำตามได้นะคะอย่าเอาสูตรอย่างเช่นสูตรแก้ว32ออนซ์เพื่อนๆเอามาชงใส่แก้ว22ออนซ์นี้ไม่ได้ค่ะมันจะเกิดความหวานนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงว่าคลิปนั้นน่ะมันเป็นแก้วขนาดเท่าไหร่นะคะจะได้สัดส่วนเนาะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสูตรนมสดนะคะ เดี๋ยวเอาไปชงแล้วงงทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> เทลงไปพร้อมเสิร์ฟจ้ะ แล้วก่อนจะปิดฝามาดามเปิ้ลก็จะเพิ่มความนัวขึ้นมานิดหนึ่งนะคะด้วยการราดความนัวลงไปสักหน่อยค่ะอ๋อเพื่อนๆค่ะ นัวสุดยอด เรื่องความอ้วนไม่ต้องพูดถึง <laughs> ไม่ชิมนะวันนี้ชิมเยอะละพอแล้วค่ะเดี๋ยวจะอืดมากไปกว่านี้นะคะยังมาดามเปิ้ลจะกลายเป็นชะนียักษ์ไปหมดละอ่ะเสร็จเรียบร้อยสำหรับสูตรนมสดสูตรใส่แก้ว22ออนซ์นะคะทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้สูตรไหนนะคะลองเข้ามาถามมาดามเปิ้ลได้เลยนะคะสอบถามได้ค่ะมาทิ้งคำถามไว้ฝากคำถามไว้เดี๋ยวมาดามเปิ้ลว่างแล้วเนี่ยจะเข้ามาตอบให้นะคะอยากรู้สูตรไหนก็ลองเข้ามาสอบถามดูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามเปิ้ลจะมีคลิปดีๆแบบนี้แหละส่งตรงถึงเพื่อนๆทุกๆคนอย่างแน่นอนค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ